ทิวทัศน์สวยรวยป่าใหญ่ มีช้างหลายดอกไม้งาม ลือนามวีรบุรุษ สุดยอดผ้าไหม พระใหญ่ธาราวดี สวัสดีครับ ธนาคารออมสินภาค 11 ขอนำพาทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดชัยภูมิ ถ้าเป็นจังหวัดชัยภูมินี่ต้องนึกถึงนี่เลยครับ อนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแล เจ้าพ่อพญาแลคือพ่อที่ครองเมืองจังหวัดชัยภูมิ อนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลเป็นอนุสาวรีย์ที่ศูนย์รวมจิตใจของชาวจังหวัดชัยภูมิและคนที่ใกล้เคียง ผู้คนที่เดินทางผ่านไปไปมา ต้องมาแวะสักการะบูชาอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแล ที่เป็นที่พึ่งของชาวจังหวัดชัยภูมินะครับ และอีกสถานที่หนึ่งศาลตาปู่ที่เป็นศาลเพียงตา บริเวณใต้ต้นมะขามใหญ่ที่เป็นพญาภักดีชุมพล พญาแลนะครับ ถูกฆ่าบริเวณในปัจจุบัน ซึ่งคนในทั้งหลายจะเรียกติดปากว่าศาลเจ้าพ่อพญาแล ไว้กราบไหว้ศรัทธาศูนย์รวมจิตใจ พอไหว้ขอพรเสร็จแล้วจะมีกิมมิคหนึ่ง ก็คือสามารถจ้างหมอแคนมาเป่าบูชาเจ้าพ่อพญาแลได้ ซึ่งหมอแคนในที่นี้คือ เจ้าพ่อพญาแลจะมักหมอแคนเป็นพิเศษ จะมีเสียงดนตรีตีกลองฆ้องรำ จะทำให้มีมนต์ขลังเสียงไปถึงเจ้าพ่อพญาแลได้ครับผม อำเภอคอนสารเป็นอำเภอที่สำคัญของจังหวัดชัยภูมิอีกอำเภอหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอำเภอเชื่อมต่อระหว่างภาคอีสานกับภาคเหนือ มีภูมิทัศน์ที่สวยงามล้อมไปด้วยป่าไม้และภูเขาอันอุดมสมบูรณ์ ประตูทางเข้าของวัดถาวรชัยสิริ ซึ่งชาวบ้านก็เอิ้นว่าวัดดอแด มีลักษณะเป็นศิลปะขอมยุคทวารวดี จากนั้นก็เข้าไปอีกประมาณ 500 เมตร เราก็จะเจอประตูหน้าวัดถาวรชัยสิริ ซึ่งทุกคนก็เอิ้นว่าวัดดอแด พระใหญ่นะครับก็อยู่บนพื้นที่ 20 ไร่นะครับของวัดถาวรชัยสิรินะครับ ก็ตรงนี้เป็นที่ศรัทธาของผู้คนที่มาทำบุญในวันนี้นะครับ ก็วัดแห่งนี้ก็จะเต็มไปด้วยป่าไม้นะครับสายน้ำลำธารล้อมรอบ แม่น้ำก็จะเป็นแม่น้ำจากเทือกเขาทุ่งลุยลายนะครับ เทือกเขาทุ่งลุยลายแล้วก็จะเป็นจากน้ำพุทับลาวนะครับ ที่มาให้พวกเราได้เห็นได้ชมครับ
แต่ก่อนอาตมามาปี 41 มาเดินธุดงค์แถวเขื่อนจุฬาภรณ์มาอยู่ผาสามถ้ำวัดบ้านมอตะเก็ก พอปี 45 มีที่แล้วก็ตามไป อาตมามาก็เป็นป่าหมาก เป็นสวนป่าหมาก ญาติโยมกำลังตัดต้นหมากอยู่ ห้องน้ำก็ไม่มี ประตูหน้าต่างเป็นไม้ตะเคียนหมด อยู่ข้างในเป็นเสาไม้หมดเลย ถ้าพูดตามหลักก็เป็นที่อยู่ของเทวดารุกขเทวดา
ครับจะเห็นได้จากบรรยากาศในความอุดมสมบูรณ์ที่รอบรวมไปด้วยวัดนะครับ ก็จะเป็นน้ำที่ไหลมาจากน้ำพุทับลาวนะครับ ที่ไหลผ่านบริเวณวัดแห่งนี้ ภายในวัดถาวรชัยสิรินะครับก็จะมีรูปปั้นที่สวยงาม ซึ่งจะเป็นรูปของพญานาคนะครับ ซึ่งพญานาคก็จะมีทั้งหมด 4 ตระกูล ตระกูลแรกนะครับพญานาคตระกูลวิรูปักษ์เป็นพญานาคตระกูลสีทองนะครับ ตระกูลเอราปัฏฐะพญานาคตระกูลสีเขียว ตระกูลฉัมพยาปุตตะพญานาคตระกูลสีลุง และตระกูลสุดท้ายคือตระกูลกันห้าโคตมะพญานาคตระกูลสีดำครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์สวยงามของแต่ละท่านแต่ละองค์พญานาคของตรงนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่พลาดบ่ได้นะครับสำหรับจุดเช็คอินที่คนที่มาเที่ยวของวัดถาวรชัยสิริแห่งนี้ก็คือธรรมศาลา ซึ่งเป็นศาลาที่ใหญ่และก็สร้างในยุคท้ายวัดป้อมธราวดี นะครับนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ต้องมาเช็คอินมาถ่ายรูป และที่สำคัญก็คือจะมี QR code ให้นักท่องเที่ยวได้มาร่วมทำบุญในตรงวันนี้นะครับ ก็คือปัจจุบันนี้ธนาคารออมสินนะครับซึ่งเป็นธนาคารของสังคม ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการทำบุญผ่านโครงการออมสินออมบุญ
อันนี้ก็คือ QR code นี่เราสามารถสแกนแล้วก็ทำบุญได้เลยแล้วอีกอย่างมันก็สิลิงก์กับอันภาษีนั่นแหมค่ะเราก็สิสามารถลดหย่อนภาษีได้เลยก็คือสะดวกสบายหลายจ้าก็ขออนุญาตเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ อันมาเฮ็ดบุญนำกันหลายๆอยู่วัดถาวรชัยสิริของเราเด้อค่ะ
เราเดินข้ามภพข้ามชาติไปเวลาเงินหมดอย่างนี้เราก็ไปเบิกเอา มีธนาคารบุญด้วย ไม่ใช่มีแต่โลกมนุษย์ โลกวิญญาณก็มีธนาคาร ทรัพย์นี้ก็จะนำเราไปสู่ข้ามภพข้ามชาติ ข้ามวัฏสงสารได้ก็คือการสะสมบุญการสร้างบารมี คือการทางวัดถาวรชัยสิริตอนนี้ก็คือกำลังสร้างพระธาตุสิริมงคลชัยรังสีอยู่เป็นงานใหญ่ งานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอเจริญพรกับญาติโยมทุกท่านทุกคนขออนุโมทนาบุญ
เชิญชวนมาเฮ็ดบุญนำกันเด้อเย้